เริ่มต้นจากอุดรธานีนะครับ พระธาตุแรกที่เราจะไปสักการะบูชานั่นก็คือ พระธาตุโพนทองตั้งอยู่ที่ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เส้นทางที่จะตรงไปยังสกลนครนะครับ ประวัติของพระธาตุโพนทอง เป็นที่สักการะบูชาของชาวขอม ในสมัยนั้นถือเป็นวัดที่มีความสำคัญ เนื่องจากมีพระพุทธรูปที่โดดเด่นและสวยงามอยู่หลายองค์ มีตำนานเล่าขานว่า สมัยพุทธกาลมีพระอรหันต์จำนวน 8 รูป เดินทางมุ่งหน้าไปกราบนมัสการอัฐิธาตุพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังภูกำพร้า คือพระธาตุพนมครับ อำเภอพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม หลังจากที่เดินทางกลับมาเกิดอาการอาพาธหนัก ท่านรู้ว่าตนเองจะมรณภาพ จึงได้ปรากฏนั่งสมาธิและได้ดับขันธ์ปรินิพพาน ณ บริเวณที่ก่อตั้งพระธาตุโพนทองแห่งนี้ หลังจากที่พระอรหันต์ดับขันธ์ปรินิพพานแล้ว ได้จัดพิธีฌาปนกิจพร้อมนำอัฐิบรรจุไว้ในพระธาตุ โดยคนสมัยก่อนเคารพและศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก เจ้าเมืองในแต่ละที่จะเดินทางมาร่วมทำบุญและก่อสร้างองค์พระธาตุ เพื่อบรรจุอัฐิของพระอรหันต์ที่ปรินิพพาน เครื่องทองสำริดและของมีค่าต่างๆ นำมาบรรจุไว้ในพระธาตุ โดยใช้เวลาในการก่อสร้างเพียง 7 วัน นอกจากนี้ในบริเวณใกล้เคียงยังได้ก่อสร้างพระธาตุองค์เล็กไว้อีก2องค์ทางทิศตะวันตก ชาวขอมที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้นต่างพากันตั้งชื่อองค์พระธาตุที่บรรจุอัฐิพระอรหันต์ว่าพระธาตุโพนทอง มีความหมายว่าพระธาตุที่เนินทองคำสูง นอกจากนี้ยังมีหลักฐานที่เกี่ยวเนื่องกับพระธาตุโพนทอง คือเมืองหนองยาง เป็นเมืองขอมแบ่งออกเป็นสองฝ่าย คือฝ่ายเมืองแสนอยู่ทางทิศใต้ของเมืองหนองยาง ฝ่ายเมืองจันทร์อยู่ทางทิศตะวันตกของเมืองหนองยาง ซึ่งเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์และทรัพย์สมบัติในสมัยนั้น เมืองหนองยางตั้งอยู่ทางทิศเหนือห่างออกไป 150 เส้น จากพระธาตุโพนทอง เช่นเดียวกับวัดบ้านโนนโพนสูง วัดบ้านหัน วัดบ้านแหน และวัดนาเมือง วัดเหล่านี้ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของพระธาตุโดยห่างออกไปประมาณ 80-90 เส้น ในปัจจุบันเป็นวัดที่เก่าแก่เต็มไปด้วยซากปรักหักพังจำนวนมาก เพื่อรอการบูรณะ สำหรับวัดบ่อหิน หรือที่เรียกว่าขุมเหล็ก อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของพระธาตุโพนทอง 50 เส้น วัดโพนทองน้อยตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ไป 50 เส้น วัดโบราณบ้านอีเลี่ยนตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกออกไป 75 เส้น บ่อน้ำสร้างโพที่ทำด้วยศิลาแลงตั้งแต่ครั้งสมัยชาวขอม สร้างพร้อมกับพระธาตุโพนทองห่างออกไป 20 เส้น กระทั่งปีพุทธศักราช 2452 ได้มีการก่อสร้างถนนสายอุดรสกลนคร โดยถนนได้ตัดผ่านไปยังบริเวณที่ตั้งของพระธาตุโพนทอง แต่ด้วยความโลภของผู้รับเหมาช่างกรรมกร ที่ได้มีการแอบทำลายพระธาตุองค์เล็ก ที่ล้อมรอบพระธาตุองค์ใหญ่ เพื่อเอาทองคำของมีค่าออกมาจากพระธาตุ ปรากฏว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาองค์พระธาตุโพนทองได้แสดงอิทธิฤทธิ์ กลายเป็นหมีตัวใหญ่ออกมาอาละวาดกัดผู้รับเหมาและพวกเสียชีวิต ทุกวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 ชาวขอมโบราณที่อยู่ใกล้บริเวณพระธาตุโพนทอง จะมารวมตัวกันเพื่อจุดบั้งไฟบูชาองค์พระธาตุ เป็นประจำทุกปี โดยเชื่อว่าจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์ ขึ้นล้อมรอบองค์พระธาตุ โดยจะมีลูกแก้วส่องประกายวนเวียนไปรอบองค์พระธาตุ ซึ่งชาวบ้านถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำให้ชาวบ้านพากันนำบั้งไฟจุดบูชาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นอกจากนี้พระพุทธรูปทองคำได้ถูกอัญเชิญไปประดิษฐานยังสถานที่ต่างๆ แต่การเคลื่อนย้ายทำให้เกวียนใช้บรรทุกหักไปถึง 7 เล่ม ในเวลาเดียวกัน ชาวบ้านหนองนาคำได้นำเอาพระพุทธรูปทองคำจำนวน 3 องค์ใหญ่ หน้าตักกว้าง 50 เซนติเมตร สูง 100 เซนติเมตร ไปประดิษฐานไว้ที่วัดศรีทัศน์ บ้านหนองนาคำ ส่วนพระพุทธรูปอีก 2 องค์ ถูกอัญเชิญไปประดิษฐานยังวัดต่างๆ ให้ชาวบ้านกราบไหว้บูชา ในพื้นที่อำเภอหนองหาน แต่ปัจจุบันไม่มีใครทราบเลยว่าอยู่ ที่ใด ขอบคุณประวัติพระธาตุโพนทองจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานี นี่คือประวัติพระธาตุโพนทอง ท่านใดที่จะเดินทางไปยังสกลนครได้ แวะสักการะบูชา สถานที่แห่งนี้มีดอกไม้ธูปเทียน พร้อมบริการให้ทุกท่านได้ สักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคล ต่อตัวของท่านเอง พระธาตุต่อไปที่เราจะไปสักการะบูชา คือพระธาตุเชิงชุม จังหวัดสกลนคร ออกเดินทางกันเลยครับ